ครับ ส่วนเหรียญนี้ก็คือ สำหรับผู้ที่สำหรับกรรมการที่หายอดผ้าป่าได้ หนึ่งแสน บาท ก็จะได้รับเหรียญสมนาคุณเป็น เหรียญเนื้อเงินลงยาไม่ตัดปีกเก้าล้อม ซึ่ง ผมก็ได้มา จำนวนหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่พี่หน่อย พี่หน่อยเลือกให้กับมือ จำนวนการสร้างเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบเหรียญ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ผมเนี่ยได้หมายเลขอะไร แล้วก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็ซีลมา ซีลมาไม่ให้เห็นเลข เราก็จะทำการแกะแล้ว จำนวนการสร้างเนี่ยสี่สิบเหรียญ รู้สึกว่าจะมีคนตั้งรับหมายเลข เลขเก้า เลขหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะดูกัน ทางไหนนะ หลวงพ่อส่วน เสมา เสมา โอ้ หนีบนิ้ว <laughs> เสมารุ่นมั่งมีทรัพย์ หลวงพ่อส่วนปริมุตโต วัดหนองค้า อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เนื้อเงินลงยา ไม่ตัดปีกเก้าล้อมนะครับ นี่ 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 ไม่ตัดปีกเก้าล้อม ความสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะดู ปั๊บ เลขสี่ห้านะ เลขสี่ห้า อ๋อ เลขสี่ห้า หรือสี่สี่เนี่ย เดี๋ยวเรื่องน้ำหนึ่ง สี่ห้า นี่ครับ ความสวยงาม นี่ก็คือเหรียญ เสมา เนื้อเงินลงยา ไม่ตัดปีกเก้าล้อม สำหรับกรรมการที่หายอดได้ หนึ่งแสนบาท นี่ความสวยงาม แล้วก็ เราจะมาเปิดเหรียญเสมารุ่นมั่งมีทรัพย์ หลวงพ่อสวดวัดหนองค้า สีแดงนี่จะเป็นเนื้อเงินลงยา จะมีลงยาแดง ลงยาน้ำเงิน ลงยาเขียว ก็จะต้องสุ่มเอาว่าจะได้เลขอะไร สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ราคาจอง สองพันห้าร้อย บาท นี่คือเนื้อเงินลงยา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเลขอะไร ส่วนนี้จะเป็นนวะลงยาหน้ากากเงิน สร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหมือนกัน ราคาจอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาดูเอานี้ก่อนดีกว่า นวะลงยาหน้ากากเงิน เรามาดูกัน อ่า มันจะต้องสุ่ม อ่า ลงเยอะก่อนน่าจะเป็นเฉพาะเนื้อเงินนะที่ต้องสุ่ม อ๋อ เบอร์อะไร เบอร์เก้าอันนี้ ให้ตายเถอะ โอ้โห โอ้ เบอร์เก้า ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เลขตัวเดียว โอ้ได้เบอร์เก้า ฟุกมากๆ สร้างร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญได้เลขเก้า อือหือ อืม ต่อไปก็จะเป็น เนื้อเงิน นี่เนื้อเงิน เนื้อเงินต้องสุ่มนะว่าจะเป็นลงยาแดง ลงยาน้ำเงิน หรือลงลงยาเขียว เห็นแล้วเป็นลงยาแดง ปั๊บ นี่ เป็นเนื้อเงินลงยาแดง เรามาลุ้นเลขกัน หกหก โอ้ย ดีไม่เก้าเก้า ถือว่าเลขสวย เลขสวย สร้างร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญได้หกหก ก็ถือว่าเลขสวยอยู่ อ่า สวยๆเลย อ่า แล้วก็วันนี้ก็ได้ของ อ่า เหรียญ เสมารุ่นมั่งมีทรัพย์ครบ ตามที่จองมาเรียบร้อย ก็จะมาแกะให้ดู <coughs> อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญสมนาคุณ สำหรับ อ่า คนที่หายอดเข้าวัดได้ หนึ่งแสนบาท อันนี้ได้มาสองเหรียญ อันนี้พี่ปีให้มา เดี๋ยวเราจะแกะกัน แล้วก็คู่นี้ ก็จะเป็นเหรียญสมนาคุณสำหรับ อ่า ผู้ที่หายอดพระป่า ได้ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทจะได้หนึ่งเหรียญ ทั้งหมดก็ อ่า ตอนนี้ในนี้เจ็ดเหรียญ เดี๋ยวพี่ปีลืมให้อีกสองเหรียญ อันนี้คือเหรียญสมนาคุณ อันนี้คือสองสมนาคุณ อ่า ไว้นี่ก่อน รายการที่หนึ่ง จะเป็นเนื้อทองคำ อันนี้ผมไม่มี รายการที่หนึ่งจะเป็นเนื้อทองคำ อ่า สร้างตามจองไม่เกินเก้าเหรียญ ราคาเหรียญละ ห้าหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ไม่มี ไม่ได้จอง ส่วนอันนี้ จะเป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ สร้างยี่สิบเก้าเหรียญ เดี๋ยวต้องดูกันว่าได้เลขอะไร เพราะว่า รู้สึกเลขสามจะออกแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูกันว่าได้เลขอะไร รายการที่สามจะเป็นเนื้อเงินลงยา อันนี้ผมก็จองมาแค่หนึ่งเหรียญได้หมายเลขหกสิบหก รายการที่สี่จะเป็นเนื้อนวะลงยาหน้ากากเงินสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เนื้อเงินก็สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากัน อันนี้ได้เลขเก้า ส่วนชุดกรรมการ นะนี่ก่อนรายการที่ห้าก่อน เนื้อทองแดง ลมดำ ลงยาขอบองค์ชุบทอง อันนี้ผมจองมาสี่เหรียญ แต่ว่าอีกเหรียญนึงเปิดไปแล้ว ก็จะมาเปิดให้ดูมันมีลงยาแดง ลงยาน้ำเงิน ลงยาเขียวเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันก็เลย เอามาเปิดให้ดูสามเหรียญ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขกัน
不要。
ส่วนชุดประธาน ชุดประธานจะได้สามเหรียญ จะเป็นแบบนี้ รายการที่ หกจุดหนึ่ง เนื้อนวะลงยาขอบองค์ชุบทอง หกจุดสอง จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำมันปูลงยาองค์อาบเงิน แล้วก็สำหรับคนที่จองจะได้ เหรียญ ไข่ลมดำปีห้าห้า อันนี้ต้องจองนะ ถ้าไปที่วัดเนี่ยไม่ได้
回去吧，
แล้วก็รายการกรรมการเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูเหรียญหนึ่ง
来路
นี่รายการกรรมการ
吃了没
เดี๋ยวเราเปิดรายการกรรมการก่อนดีกว่า
吃点红糖补气。
เผื่อจะได้เลขสวย รายการกรรมการ ปึ๊บ
什么想？
ลงยาสวยๆ ปึ๊บ สามสองศูนย์สี่นี่ อันนี้เลขปกติไม่สวยเลขไม่สวยเลขปกติเลขธรรมดา อันนี้รายการกรรมการ เปิดไว้ให้ดูเนี่ยรายการกรรมการ อ่ะ อ่าเหรียญอันนี้ไม่มีตอกเลขนะ มีแต่ตอกโค้ดที่
天玄
ที่บ่า
来时
ทั้งสองข้าง
地支天干，地海龙穴，天字九号，
จะมีโค้ดที่บ่าทั้งสองข้างสอเสือ
引航行止。公子，楼下请。
อันนี้ไม่มีหมายเลข เรามาดูกัน ว่าจะได้เลขอะไรมั่ง
你这个金子放到这上了。
เราเปิด หกจุดสอง กันดีกว่า ทองแดง ทองแดงรมดำ
没事，真是太好了。
<coughs> องค์อาบเงิน
我就会回到
อันนี้เลขอยู่ด้านหลัง
是。
หกหนึ่งห้า
你觉得
เลขหกหนึ่งห้า
倾国倾城
อ่ารายการ
值得嫁？
นวะลงยาขอบองค์ชุบทอง
这么说，王爷就其实没有
อืมอืม
办法了，我也知道，
หนึ่งแปดห้า นี่สวยๆเลย
公子小人听说几十年，想不就是一个诚字，句句属实，绝无虚言。我看未必。你要是真的能行成功，
อ่าต่อไปรายการที่ห้า เนื้อทองแดงลมดำลงยา องค์ชุบทอง สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาท เรามาดูกัน ได้เลขอะไรบ้าง จะได้เลขสวยกับเขาไหมนะ
别，
อืม
什么意思？
我要帮我们小姐挑点衣裳，
อืม
你过去跟她唱，
不是，
帮我。
我尽量请吧。
หนึ่งสองห้าห้า
来，
โอเค เลขปกติ
来，请吧。
มันจะเหมือนกับชุดกรรมการแต่ให้ดู ห่วง กับบัวด้านล่าง อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเวลาที่เราจะแยก พระองค์ชุบทองเหมือนกัน ก็ต้องดูห่วงด้านบนเนี่ย ห่วงด้านบนกับบัวด้านล่างเนี่ย บัวว่า ถ้ามองแวบๆก็ต้องดูแยกแยะออกว่าจะเป็นรายการที่ห้ากับรายการที่หก นี่หนึ่งสองห้าห้าเลขปกติ ลงไปเป็นน้ำเงิน เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทสวยมาก น้ำเงิน ปุ๊บ
你就穿着吧。
สี่เจ็ดศูนย์
我在家里五十几年，从来不穿别人碰过的衣裳。
สี่เจ็ดศูนย์ครับ
对外是小楼客栈，本就不拘。
เมื่อกี้สี่หลักขยับมาสามแล้ว
以后要是有什么临时的错
ต่อไปสองไหม
随便找一家文娱店一天一面，
สองหลักไหมอันนี้
随便你。
你根本就没有什么东西。你是我的救命之恩，
หนึ่งสอง ห้าสอง
没有看你
อันนี้หนึ่งสองห้าสองเลขธรรมดา
我好有
โอเคจบไปสำหรับรายการที่ห้า
嗯。
อืม โอเค
不说
เราก็จะค่อยๆไปลุ้นกัน
不说都归了，
อันนี้เลขเก้า
不香。
อันนี้เลข อ่าหกหก
别动。
เดี๋ยวเรามาลุ้นนี้ก่อนดีกว่า เรามาลุ้น สมนาคุณยอดครบหนึ่งหมื่นดีกว่า สร้างสี่ร้อยเหรียญ สามศูนย์สี่
总有不高兴的时候，所以一定要学会
ในปกติ
总是站在船头吹风望月的，还不如多选几件好看的衣裳，多买几件好。
有圣人。
สองเก้าศูนย์
不许摘，我不教
นี่ก็เลขปกติ
这个东西，你不许胡说。
东西既然送你，你不要吗？
เผื่อจะฟุกได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขหนึ่งหกแปดมั่งสร้างสี่ร้อยเหรียญ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะหนึ่งร้อยก็ไม่ได้ ก็สวยอยู่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
你想工作辞职，怎么样？风熙姑娘
สองเจ็ดห้า
书中所说天下第一奇女，听说你跟她在长安山上竟然不见了，很反常吗？我有何反常？我接触你后
หนึ่งเจ็ดเก้า
是心系天下和平，可你如今夺取王子之事，以夺洛阳之事，
รุ่น
来逼亲，这剩下你刚刚所说话。
อันนี้ก็ปลุกเสกไปเมื่อวันที่สิบสองมิถุนาที่ผ่านมา
说了一句话，你说天下只有我能论，他不
หนึ่ง สองห้า
很高兴，果然是白风息。
เหรียญสมนาคุณ หนึ่งหมื่นบาท ยอดหนึ่งหมื่นบาท
我只是觉得你有趣。
หนึ่งศูนย์
你
หนึ่งศูนย์ห้า
推掉一件事。
โอเค ชุดนี้ไม่มีเลขสวย
这位公公可能让他
เรามาลุ้นอันนี้ดีกว่า
可以
เหรียญ สำหรับยอดสมนาคุณหนึ่งแสนบาทเนื้อเงินลงยา
这次找你看
ไม่ตัดปีกเก้าล้อม
有一件事情需要你。
เหรียญเหรียญที่ได้มาเหรียญแรกจะเป็นลงยาแดง ให้เรามาดูเหรียญนี้ ว่าจะลงยาอะไร เราก็ดูครั้งที่แล้วโดนหนีบนิ้ว ลงยาเขียว อืม ลงยาเขียว
这选择
เราลุ้นเลขกัน
你确定？现行者的
อ่าสร้าง
我新出现的宣山
ห้าสิบเหรียญ
还叫白风息。
สมนาคุณหนึ่งแสนสร้างห้าสิบเหรียญ
你
นี่เหรียญอยู่ตรงนี้อ่ารีบปิดก่อน
抢的是一块假令牌，
เราค่อยดู
一块假玄机令。
สองหก อ่า
我
เลขสองหก อันนี้เลขสี่ห้า อันนี้สองหก ก็ถือว่าได้คนละ ได้คนละสีลงยาก็ อ่าสวย จะได้ไม่ซ้ำกัน อืม อืมโอเค ต่อไปเป็นพระเอกของเราแล้วนี่
杨白
สร้าง
感谢传学长。
ยี่สิบเก้า เหรียญเนื้อเงินลงยาหน้ากากทอง ขอบหน้ากากทอง พร้อมการ์ด เดี๋ยวเราจะต้องแจ้งชื่อว่าเราได้เบอร์อะไร แล้วเขาจะทำการ์ดให้เรา ไปในเวลาลุ้น มาแล้ว ค่อย ลงยาแดง อ่า ได้ลงยาแดงแล้ว อึ๊บ อึ๊บ นี่ความสวยงาม อึ๊บ อึ๊บ อืม ความสวยงาม นี่รุ่นมั่งมีทรัพย์ หลวงพ่อส่วนปริมุตโตวัดหนองค้า อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
是好是坏？
ความงดงาม เราดูด้านหน้าก่อน นี่
有好有坏，坏的是，我爹知道我出事，似乎并没有。
ถือว่าโชคดีได้ลงยาแดง
好的是，
เพราะ
我大哥
บางครั้งสีที่เขานิยมกันเขาจะเรียงเป็นลงยาแดง ลงยาน้ำเงิน ลงยาเขียว พอเราได้ลงยาแดงก็ถือว่าได้สีที่ค่อนข้างนิยม
我从这里
อ่า เลขมันอยู่ตรงไหนนะ
豪门世家，争宠夺权，那些话本里的都是。
ค่อยๆลุ้น ไม่รู้เลขอยู่ตรงไหน ถึงยัง
这话本里的主角啊，都是这样的，
นี่ไงเลข
逢凶化吉，大难不死，必有后福。
เลขสี่ครับอืม
到时候你可别忘了找他的救命恩人。
ได้เลขตัวเดียว สร้างยี่สิบเก้าเหรียญได้เลขสี่
这件事就说，
ก็ถือว่าสวยอยู่
我可以平权。
อืม
本来就是这个道理，
โอเค
还是喜欢
ก็ถือว่าครบแล้ว
再说了，你一到殷州，那就没有人是小的，不过来。
นี่ก็เป็นรายการต่างๆ ของเหรียญรุ่นเสมารุ่นมั่งมีทรัพย์ หลวงพ่อสวนวัดหนองค้า โอเค ก็คงจะจบไปแค่นี้